สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ มาพบกับปูอีกแล้วเนาะ วันนี้ปูก็มีโปรนะคะ ต้นละ50 บาททั้งคลิปเช่นเดิมนะคะ ขั้นต่ำราคานี้ปูขอเป็น3ต้นขึ้นไปเนาะ EP นี้จะเป็น EP ที่4นะคะ แล้วก็ปูจะมาแจ้งเรื่อง ค่าขนส่งนะคะ EP ที่แล้ว EP ที่3ปูก็แจ้งไปแต่รอบนี้คือจะมาแจ้งใหม่นะคะ ตั้งแต่ EP นี้ไปเลย ก็คือค่าส่ง แบบโอนและปลายทางจะอยู่ที่50 บาทสำหรับแพ็คส่งกล่องนะคะ50 บาทเหมาสำหรับส่งกล่องนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะให้แพ็คส่งแบบตะกร้านะคะ ค่าส่งจะอยู่ที่90 บาทนะคะสำหรับตะกร้าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ค่าขนส่งก็หนักนะคะ ปูก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็นส่งกล่องนะคะ ก็คือปลายทางโอนเหมา50 บาทนะคะ ปูก็จะแพ็คให้อย่างดีเหมือนเดิมเหมือนส่งตะกร้าเลยนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนจากแพ็คตะกร้าเป็นแพ็คส่งกล่องนะคะ แต่ถ้าท่านไหนไม่สบายใจ อยากจะให้ส่งแบบตะกร้าก็เป็นเหมาเลย90 บาทนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีส่วนลดทางการขายของไปรษณีย์แล้วก็ค่าส่งก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะ ปูก็เลยต้อง ช่วยกัน save เนาะ <laughs> เพราะว่า มันหนักจริงๆนะคะ ช่วงนี้เนาะ ก็คือราคา50 บาท ราคาไม้ถูกๆแล้วก็คือค่าส่งก็ อยากได้ถูกๆมาเหมา50ก็จะเป็นแบบแพ็คส่งกล่องนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวนะปูก็จะ save ให้อย่างดีเหมือนส่งตะกร้าเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ปูมีปุ๋ยดูแลรักษาบอนสีมา แนะนำนะคะ1ชุดจะมี4อย่างเลยนะคะ ราคา70 บาทนะคะ ถ้าซื้อพร้อมต้นไม้ก็บวกไป70 บาทนะคะ แต่ถ้าอยากได้ปุ๋ยอย่างเดียวก็ โอน90ไปทาง100นะคะ ถ้าสุดคุ้มก็3ชุด200 บาทรวมส่งให้นะคะสำหรับปุ๋ยเนาะ เพราะว่าที่เขาปรับก็จะเป็นการส่งต้นไม้นะคะ เรามาดูหมายเลข1กันนะคะ ก็คือเตรียมสมุดปากกานะคะ จดหมายเลข ถ้าจะให้ดีก็คือจดทั้งหมายเลขและชื่อต้นไม้เนาะ เผื่อต้นไหนมีสำรองปูก็จะได้แจ้งเลยว่า หมายเลขนี้หมดแต่มีสำรองนะคะ ชื่อนั้นชื่อนี้เนาะ เรามาดูต้นที่1นะคะ ต้นที่1จะเป็นชมพูทวีปนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยชมพูทวีปนะคะ หมายเลข1นะคะ ชมพูทวีป หมายเลข2จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะ ใครไวใครได้เนาะ นี่นะคะ ดวงใจทศกัณฐ์หมายเลข2หมายเลข3จะเป็นสาววารินนะคะ สาววารินนี่ หมายเลข4จะเป็นขุมทองนะคะขุมทองหมายเลข4นะคะ หมายเลข5จะเป็นชลบุรีมี2ต้นในกระถางนะคะชลบุรีนะคะหมายเลข5หมายเลข6จะเป็นสยามเพร์ลสยามเพร์ลมี2ต้นในกระถางนะคะสยามเพร์ลนะคะหมายเลข6นะคะ หมายเลข7จะเป็นจังหวัดบึงกาฬมี2ต้นในกระถางนะคะบึงกาฬมี2ต้นในกระถางเนาะหมายเลข7นะคะ หมายเลข8จะเป็นจังหวัดระยองนะคะจังหวัดระยองป้ายสวยแบบนี้เลยนะคะนี่ ฮาร์ปเลยหมายเลข8นะคะ หมายเลข9จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะเนี่ยหน้ากัดสีชมพูมาแล้วตัวนี้ชอบแดดนะคะหมายเลข9หมายเลข10จะเป็นนางรากแผงเนาะมี2ต้นในกระถางนะคะเอาไปปลูกโตมาก็จะแดงสวยนะคะเป็นฟอร์มกอเนาะหมายเลข10นะคะ11จะเป็นแววมยุรานะคะกัดสีชมพูมาแล้วเนาะแววมยุรานะคะ11นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวนี้12จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วหมายเลข12นะคะธาตุบางแก้ว หมายเลข13นะคะจะเป็นระยองป้ายนะคะนี่ หมายเลข12เอ้ย13นะคะจังหวัดระยอง หมายเลข14จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์มี2ต้นในกระถางนะคะกุมภาพันธ์เดือนเกิดใครนะคะหมายเลขที่14เนาะ พูดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้14นะคะกุมภาพันธ์15จะเป็นบึงกาฬนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะบึงกาฬนะคะ15 16จะเป็นประจวบนะคะประจวบ มี3ต้นเลยต้นที่3ต้นเล็กนะคะ16นะคะจังหวัดประจวบนะคะ16หมายเลขต่อไป17นะคะ17จะเป็นศิลานักปราชญ์เอ้ยไม่ใช่สาวนครชัยศรีนะคะ17นะคะสาวนครชัยศรี18จะเป็นขุนแผนนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะขุนแผน18 19จะเป็นชลบุรีมี2ต้นในกระถางนะคะชลบุรีนะคะ19 20จะเป็นทองประกายแสดนะคะนี่ ด่างเปรอะๆสวยๆอย่างนี้เลย20ทองประกายแสด21จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์มี2ต้นในกระถางนะคะ ส่วนมากตับเดือนปูจะใส่เป็นสองต้นเนาะ22จะเป็นอาจารย์คงนะคะป้ายชมพูสวยๆแบบนี้เลย อาจารย์คงนะคะ22 23ตัวนี้จะเป็นทรัพย์เจริญนะคะเป็นตัวแผงเนาะไม่ป้ายนะคะนี่แดง ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ23 24จะเป็น ศรีสะเกษนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะเอาไปเปลี่ยนดินอัพกระถางเนาะ24นะคะศรีสะเกษ25จะเป็นวันพฤหัสนะคะ25วันพฤหัส26จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ผ่าจากแม่ด่างนะคะ26นะคะมณีล้อมเพชร27นางรากแผงมี2ต้นในกระถางนะคะ27นะคะนางรากแผง28จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้ว28 29นางสุชาดานะคะเป็นไม้เก่าเนาะตัวนี้ ใครสะสมไม้เก่าอยู่นะคะ29 30จะเป็นแววมยุรานะคะตัวนี้ชอบแดดได้แดดก็จะกัดหน้ามาไวมากนะคะกัดสีมาไวเนาะ30นะคะแววมยุรา31จะเป็น เศรษฐีสุพรรณนะคะเนี่ยหวานๆกัดสีมาแล้วนะคะ31 32จะเป็นเพชรจรัสแสงนะคะสีเข้มๆสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะเพชรจรัสแสง32นะคะสวยมาก หมายเลขต่อไปนะคะ33นะคะจะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะเนี่ยก็จะเริ่มสะกิดมาแบบนี้นะคะสะกิดด่างมาแบบนี้เนาะ นี่นะคะ33มณีล้อมเพชร34ชลบุรีมี2ต้นในกระถางนะคะชลบุรี34 35รวยไม่เลิกนะคะรวยแล้วรวยอีกเนาะชื่อเป็นมงคลนะคะ35รวยไม่เลิก36จะเป็นพัทยานะคะ ไม้ใบกลมเนาะพัทยานะคะ36 37เป็นเรียกทรัพย์นะคะ ไม้ใบกลมเข้มแดงเข้มกระดูกชัดนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวนี้37เรียกทรัพย์38ใครไม่ทันคลิปที่แล้วเนาะสุดรักนะคะมี3ต้นในกระถางนะคะ38นะคะสุดรักนะคะฟอร์มกอ39จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะมี3ต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะไม่มีสำรองนะคะตัวนี้39ฟอร์มกอ40นะคะเพชรจรัสแสงนะคะนี่ หน้าเข้มๆอย่างนี้เลยนะคะเพชรจรัสแสงนะคะ40 41นะคะ41จะเป็นชายชนนะคะ ดูหลอดใหม่ สวยมากนะคะ41นะคะชายชน 42จะเป็นพัทลุงนะคะพัทลุง ไม้ใบแข็งก้านแข็งเนาะพัทลุงนะคะ43จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่เนาะค่ะอยู่เชียงใหม่นะคะ43 44จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะคะ44นะคะนี่เข้มๆดุๆเลยเรียกทรัพย์นะคะ45ใครไม่ทันคลิปที่แล้วเนาะเป็น มหาเศรษฐีนะคะมี2ต้นนะคะ2ต้น3ต้นในกระถางเนาะ45นะคะ45มี2ต้น2ต้นนะคะมหาเศรษฐี45 46จะเป็น หนุมานเชิญธงนะคะกระถางนี้มี3ต้นเลยเอาไปปลูกบนฟอร์มกอเนาะ46นะคะ47จะเป็นหนุมานอมพระพามี2ต้นในกระถางเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเหมือนกันนะคะจะสวยมาก47นะคะ48ตัวนี้จะเป็นเทราปตีนะคะน่าจะเป็นตัวแผงเนาะนี่เทราปตีนะคะ เพราะปกติไม่ใช่พื้นเขียวนี่นะคะ ก็จะกัดออกมาเป็นสีขาวนะคะตัวนี้นี่ไซส์โตเลย48เทราปตีแผง49จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะ49ไม้ด่างใบกลมเนาะดวงใจทศกัณฐ์นะคะ49 50จะเป็นขุนแผนมี2ต้นในกระถางนะคะ50ขุนแผนนะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้เนาะ51จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์ นี่ แดงๆสวยๆเข้มๆเลยนะคะเรียกทรัพย์นะคะ51 52จะเป็นรวยไม่เลิกนะคะใบใหม่มีติดด่างมานิดๆนี่นะคะ52นะคะรวยไม่เลิก53จะเป็นพรกนกปูดูแล้วนะคะแรกๆเขาจะยังไม่ด่างเนาะแต่ใบใหม่หลังๆเริ่มมาก็จะเริ่มเปิดด่างมาเรื่อยๆนะคะพรกนกเป็นไม้ด่างนะคะด่างขาวเนาะนี่นะคะ53นะคะพรกนก54เป็นขุมทองนะคะขุมทอง ความสวยก็จะเริ่มมาตอน เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเนาะขุมทอง57 58จะเป็นยักษ์นินละเอก นี่นะคะหน้ากัดมาแล้วยักษ์นินละเอกนะคะ55 55ยักษ์นินละเอก ไซส์โตแล้วนะคะ56จะเป็นง้าวกวนอูมี2ต้นในกระถางนะคะง้าวกวนอูเนาะ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ56นะคะง้าวกวนอูไม้เก่า ต่อไป57จะเป็นชมพูทวีปนะคะป้ายทุกใบนะคะ57นะคะชมพูทวีป58อสงไขยนะคะอสงไขย58 59จะเป็นเพิ่มทรัพย์นะคะมี3ต้นในกระถางนะคะเพิ่มทรัพย์เพิ่มเงินเพิ่มทองเนาะเดี๋ยวก็น่าจะเริ่มกัดมาเรื่อยๆนะคะ60จะเป็นเท้าหิรัญพนาศูนย์มี2ต้นในกระถางนะคะเท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะ60 61จะเป็น ทับทิมทองนี่ใบใหม่นะคะ ด่างเหลืองมาเลย61นะคะทับทิมทอง62จะเป็นหนุมานเชิญธงมี2ต้นในกระถางนะคะหนุมานเชิญธง หมายเลขต่อไป63นะคะจะเป็นอสงไขยนะคะ63 64มณีล้อมเพชรนะคะผ่าจากแม่ด่างเนาะ นี่นะคะก็แรกๆก็เริ่มสะกิดด่างมาแบบนี้เนาะนี่นะคะ64 65เมษายนมี2ต้นในกระถางนะคะ65เมษายน66จะเป็นแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรก็ด่างเปื่อๆแบบนี้นะคะ66แก้วมังกร67เรียกทรัพย์นะคะ ติดป้ายมาอย่างนี้ <laughs> ติดป้ายติดด่างนะคะ67นะคะเรียกทรัพย์นะคะ68นางสุชาดามีต้นเดียวเป็นไม้เก่านะคะ68สุชาดานะคะ68 69เป็นง้าวกวนอูมี2ต้นในกระถางนะคะ69ง้าวกวนอูมี2ต้นในกระถาง70จะเป็นเทรปตีแผงนะคะเดี๋ยวก็จะ เริ่มกัดเป็นสีขาวมาเนาะมี2ต้นในกระถางนะคะ70เทรปตีแผงนะคะมี2ต้นในกระถาง70ต่อไป71จะเป็นชายชนมี2ต้นในกระถางนะคะก็ป้ายมาแบบนี้เลยทุกใบนะคะ นี่71 72ทับทิมทองนะคะมี2ต้นในกระถาง ก็จะด่างมาแบบนี้ นี่72นะคะทับทิมทอง73ดวงใจทศกัณฐ์74แววมยุรานะคะเนี่ยได้แดดดีก็จะกัด หน้าไวนะกัดสีไวเนาะ74แววมยุรา75เดือนพฤษภากระถางนี้มี3ต้นเลยนะคะพฤษภาคมนะคะ75 76จะเป็นพรกนกนะคะใบใหม่นี่ด่างมาแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม ใบใหม่มาเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มเปิดด่างมาเรื่อยๆนะคะตัวนี้76พรกนก77จะเป็นมหาเศรษฐีกระถางนี้มีสามต้นในกระถางนะคะ มหาเศรษฐีนะคะ3ไม่ใช่1 2 3 77นะคะ77มหาเศรษฐี78เทราปตีแผงนะคะนี่ เทราปตีนะคะแผงเนาะ78นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มี โปร50 บาททั้งคลิปนะคะมาแบ่งปันทั้งหมด78ต้นนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ